สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็มากับ ไอ ดี ไก่แต่แรงไปแกนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตแต้ม ไอ ดี นี้นะครับ ตอนนี้ ไอ ดี นี้มีแต้มอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อยสิบแปด นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะไปเล่นสักเกมหนึ่งนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม Free Fire นะครับ ผมก็แนะนำร้านนี้เลยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop มีบริการเติมเกม Free Fire ทั้งแบบ ยู ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี Pass นะครับ แถมยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับ มาครับทุกคนเกมแรกเจอแดนชำระบาปนะครับ เฮ้ย ใครเนี่ย หน้าหล่อจังวะ ไอ้หน้าหล่อนี่ใครเนี่ย คนดูเมื่อกี้นี้ ใครอะ โอ้โห แล้วเพื่อนเราวงฟ้าด้วย เอาเรื่องจัด แต่เหมือนจะไม่มีคนนะครับ ฟาร์มชิวไม่ได้วงฟ้า
เอี่ยม
เฮ้ย มีครับทุกคน ข้างบน ได้สอยวะ คนดู
โอ้แม่
ไหนอะ
แม่แห้งตัว
โห ยิงยากเหลือเกิน ไม่ได้การละ โอ้โห เจอปืนนี้หมดเลยวะ อุ้ย โห ขึ้นป้อมแล้วคนดูอะไรวะ ผมยิงไม่โดนเลยอะ แต่มาตัวเดียวนะเพื่อน ต้องรีบปิดนะ คิวฟรีเลยเพื่อน บนป้อมเพื่อน ดาว เฮ้ย เพื่อนยิงครับทุกคน ทีมเลยแล้วกันผมน่าจะทีมได้นะ สวยเพื่อน สวย มาแล้วเพื่อน ดาวหนึ่งครับ สวย อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ แถวนี้ไม่ใช่หรอ ข้างใน เจาะได้ไหมวะ เฮ้ย เจาะได้นะเพื่อน มาหน่อย เฮ้ย ผมโดน ดาว บาเลตนะ เกือบ ผมเกือบ โอ้ย แป้งหก โอ้ แป้งหกอีกแล้วคนดู หกเต็มกางเกงเลย โอ้โห ขาวโพลนเลยกางเกงผม ดีนะใส่กางเกงสีขาว ถ้าใส่กางเกงดำนี่เป็นเรื่องเลย โอ้โห แป้งหกบาทผมเสียดายว่ะ ขาวโพลนเลยอ่ะ
หลาย
ผมขอไปซ้ายหน่อยแล้วกัน
ว่าเก็บเนี่ย
สอดแนมหน่อย เผื่อมีนะครับ
ที่ว่า
เฮ้ย
ของก้อนมันหลาย
ใครยืนอะไรอย่างนั้นอ่ะ ดาวหนึ่ง ฟาร์มาแรงมากทุกคน มีอีกไหมเนี่ย เขายืนทำอะไรอ่ะมองคนเหรอ เฮ้ยคนดูผมมีเอฟเฟกต์อะไรอ่ะ เอฟเฟกต์อะไรอ่ะดูดิเป็นนกอ่ะเป็นขนนกอ่ะขนนกสีทอง คืออะไรครับเนี่ย เฮ้ยเกาะสามใช่ไหม ไม่ใช่ เกาะหนึ่ง มองกันไปเกาะสาม
โอ้ยังแห้ง
ไปดีกว่าครับ ไปหาเพื่อนละ แยกมาไกลเกิน
ต้องเงี้ยบอกเด้อ
โอ้ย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  โอ้ย ช่วยด้วยครับ
ตาย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ผมโดนไล่แน่เลยวะอยู่ไหนวะอ๋อเห็นละ ผมมาเต็มเลยอะเพื่อน โหสามตัวเลย ผมเล่นไม่ได้เลยทุกคนโดนอ้อมวะ ดาวหนึ่ง ดาวสอง โดนปาด ดาวสาม หุ่นแป๊บหนึ่ง หมดตี้มาดิโอ้ย เอ้า ไหวเฉย ไหวได้ยังไงอ่ะยังงงอยู่เลย ฟาร์มาโคตรแรงอ่ะทุกคน ก็มาดิก็มาดิ เกือบหลับนะแต่กลับมาอยู่ เพื่อนไปไกลมากเลยอ่ะ เพื่อนน่าจะมากันสามคนนะครับ ไม่กลับมาช่วยผมเลยผมกดช่วยด้วยแล้วนะ <laughs> ดีนะผมไหว อย่างว่าแหละทุกคนเราเดินช้าเองอะ อะไรอะ เพิ่มการเปลี่ยน อี พี ให้เร็วขึ้น อ๋อพอเข้าใจแล้ว ยังไงคนดูฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ ขอแบบคอมเมนต์แบบไม่อวยอ่ะ ผมจะขึ้นได้หรือเปล่าแรงแกเนี่ยสายฟรี และผมแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเกาะก็ไม่ไอ้นี่ไม่ซ่อน คืออะไร ผมว่าบนเขาเนี่ยมีทุกคน ถ้าวงแนวเนี้ยบนเขามีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนเบอร์สามโดนแล้วนั่นไง โดนอะไรอะเพื่อน เพื่อนโดนอะไรครับ ไม่น่ามีอะไรนะ ผมไปตู้ก่อนดีกว่าวะแลกเกาะสี่ก่อน
ไป
ผมว่าตัวลงใหม่จะลงบนเขาอะ ริวนาอีอีวะ เกมนี้เจอตึงครับทุกคน อุ้ยอุ้ยเบอร์สี่โดนหนักมากข้างล่าง เพื่อนดาวละ ไม่เป็นไรเพื่อนกดตุยได้เลย
เออ
ข้างล่างเหรอ งั้นผมแลกประตูวาร์ปเลย น่าลงไปเล่นนะ บ้านชุบใช่ไหมเพื่อน อุ้ย อะไรอะเห็นนะ ตั้งยากอะทุกคน หาที่ตั้งไม่ได้เลย แดงแป๊ดเลยอะ ไม่มีที่ตั้งเลยครับทุกคน แดงแป๊ดเลย ตั้งไม่ได้วะ อยากลงไปชาร์จอะ แดงแป๊ดเลย โหตั้งไม่ได้เลย เฮ้ยบนฟ้ามาบานเลยเพื่อน นั่นไงผมว่าแล้ว ตัวลงใหม่ต้องมาบนเขาเนี่ย เอาจะดาวขับไปเดียวนะ เบ็ดเดียวดาวนั่นไง ผมกะไว้แล้วที่ผมมองฟ้าบ่อยๆเนี่ย บนฟ้าต้องมาแน่ วงติดเขาอย่างเงี้ยไม่น่าพลาด มีอีกไหมมองฟ้าต่อเลยผมอะ แต่ผมว่าซ้ายน่าจะมาทุกคนทางเนี้ย อย่าไปช่วยเพื่อนนะ แต่ว่าตรงนั้นมันมุมไม่ดีอะ ถ้าบนเขามานี่โดนยิงฟรีหายหมดเลยนะ นั่นไงตัวลงมาใหม่อะเต็มเลยทุกคนเห็นปะ ดาว ผมบอกแล้วครับถ้าวงอย่างเงี้ยบนเขาเยอะแน่นอนไม่ต้องห่วง ลงเรื่อยๆอ่ะอุ้ย อันนี้คนละตัวกันแล้วเนี่ย บนเขามีอีกนะ เจ็บมากเลยทุกคนจะดาว ดาวตี้เป็นนะครับ ชุดนักแข่งเลย ลากไป บนมีอีกนะ ผมเช็คบนฟ้าเรื่อยๆอ่ะ นี่ไงทุกคน ดาว ผมเช็คหมดครับ ตัวลงมงลงใหม่ไม่รอดแน่นอนบอกเลย ไม่รอดแน่ๆ ทางนี้มีอีกนะ อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันเนี่ย
ตาย หมดตี้เลยนะครับ อุ้ยเปลี่ยน อี พี นี่โกงอ่ะทุกคน เร็วมากเลยอ่ะเพิ่ม อี พี เป็นเลือดเร็วมากเลยโกงอยู่นะเนี่ย เพื่อนดาวแล้วไง ได้เวลาไปช่วยเพื่อนแล้วทุกคน กำลังไปครับ นั่นไง เพื่อนโดนไต่เข่ายิงออกตรงตู้เลย เล่นไม่ได้ว่ะทุกคนผมต้องขึ้นบนก่อน รอโค้เบอร์สองอ่ะผมมีเหรียญชุบอยู่ ดาวหนึ่งเพื่อน ซ้ำได้ด้วยสวยครับ บนฟ้ามาไหมเนี่ย ต้องระวังนะครับทุกคนบนฟ้าเนี่ยมาไม่หยุดผมบอกเลย แล้วตี้เป็นเยอะ เขาชุบกันเก่งนะตี้เป็นอะ มาหรือเปล่า เฮ้ยมีตัวมากับผมเลย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยทุกคนดูผมเป็นไรอะเฮ้ย เมื่อกี้ทัศยะดีเลยจังอะ ผมได้ยินเสียงตัวมาแล้วนะแต่ว่ามันดีเลยอะ โอ้อะไรวะเนี่ย พลาดเฉยเลย ผมพลาดง่ายๆเลยทุกคน เกมดีเลยอะอะไรอะ โห เบลอเลย เพื่อนมีตัวมาเพื่อน เพื่อน มีตัวใกล้เพื่อนเลยน่ะ อุ้ย โอ้โห ดีเลย เกมดีเลยผมตุยเลย เดี๋ยวผมขอย้อนดูเลยมันดีเลยอะไรขนาดนั้นวะ คือผมอะได้ยินเสียงตัวมาแล้วเออแล้วจะแดดปาดเว้ยแต่แม่งแดดไม่ไปคนดู ดึงอันดับไว้ครับเพื่อนดึงอันดับไว้ ดึงไว้ ดึงไว้ก่อน อุ้ยโคตรน่าปาดดูเห็นป่ะทุกคนตัวนั่งยิงโคตรโดนอะโคตรน่าโดนปาดอะ มีสิทธิ์ที่หนึ่งอยู่นะแต่ว่าข้างหน้าตีเต็มเลยหรือเปล่าอะ สวย ข้างหน้าน่าจะสี่ตัวเลยนะครับ เฮ้ยแต่เพื่อนคนนี้เล่นดีวะ สวยแล้วไม่มีคน อุ้ยโอ้ยไอวอลไม่ทัน ไอวอลดีเลยหรือเปล่า ไปแล้วไปไหนแล้วเพื่อนทางนี้ไปไม่รอดนะ ไปไหน ไปแล้วโอ้ไม่น่ารอดเอารอดเฉยไม่มีคนยิงเลย ยังไงครับจังหวะนี้ จะวิ่งไปชุบเพื่อนโอ้โหข้างๆยิงมาแล้ว ข้างบนดูเนี่ยการเพื่อนหนึ่งหนึ่งข้างหน้าหนึ่งหนึ่งนะ ข้างหน้าหนึ่งหนึ่งนะ ฟันฟันฟัน ฟันเฉยเลย จะดาวน่ะฟันอ่ะอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยที่สองครับทุกคน โหตึงเลยอ่ะ เนี่ยผมโดนตัวนี้เลยโดนคนนี้เลย บวกห้าสิบห้าครับทุกคน แต่ว่ามีเกมแรกของวันด้วยนะเลยบวกเยอะ เดี๋ยวขอย้อนดูแป๊บ โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมไปดูมาแล้วนะ ก็คือผมแดดดีเลยนะครับ จริงๆอ่ะจังหวะได้ยินเสียงตัวซ้ายอ่ะผมกดแดดนะนะ แต่ว่า มันแดดไม่ไปผมก็เอ้ยกดไม่โดนหรือเปล่าวะ สักพักหนึ่งผมจะกระโดดปาด แดดเฉยเลย ผมงงเลยพลาดง่ายๆเลยผมอยู่ๆก็พลาด พลาดแบบงงๆ จบจัด ถ้าเมื่อกี้เกมนี้ผมไม่พลาดนะครับ ผมน่าจะที่หนึ่งนะ โอเคครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมฝากติดตาม ไอ ดี นี้ด้วยนะครับ ว่าจะขึ้นแรงค์แกรนด์มาสเตอร์ได้ไหมนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ